ครับนี่ นี่เกม อาร์ อาร์ สามสี่ นะครับ ยังไม่เจอ อาร์ อาร์ สามสี่
เพื่อความปลอดภัยของหมู่บ้านเพื่อลูกหลานในอนาคต อย่างลู่ฉางต้องออกไปจากที่นี่
อาร์ อาร์ สามสี่ อยู่ไหน
ข้า
ก็ไม่รู้
ทุกคนบ้าไปแล้วเหรอ นี่มันยุคไหนแล้ว เชื่อเรื่องแบบนี้อีก
แต่ในเมื่อทุกคนไม่รังเกียจ
ครับผม
ข้าก็จะ
กัน
เอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อปกป้องหมู่บ้านของเรา
อาร์ อาร์ ที่นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย
ไม่ได้นะถือโอกาสตอนพ่อไม่อยู่ตัดสินใจแบบนี้ได้ยังไง
ต้องได้อยู่แล้ว เจ้าสำนักเป็นคนที่แปดผู้เฒ่าคัดเลือกสำนักมีภัยเราผู้เฒ่าทั้งแปดก็มีสิทธิ์ตัดสินใจอย่าว่าแต่พ่อเจ้าไม่อยู่ต่อให้เขาอยู่ข้าก็จะพูดแบบ
นี่ปาร์ตี้ แต่ในห้องนี้จะไม่มีอะไร
ใครบอกว่าข้าไม่อยู่
นี้
พ่อ
ผมไม่เจอใครเลย ต่อยแม่งต่อย
ดี
ต่อยไม่ได้
ตอนที่เจ้ารับตำแหน่งสาบานจะปกป้องสำนัก
เมื่อไหร่จะเจอวะ
ตอนนี้เจ้าจะว่าอย่างไร
ไม่ได้นะข้าจะออกไปเองอะ
ไอ้ขวาน
อาศัยคนอย่างเจ้า กล้าบอกว่าจะปกป้องคนในหมู่บ้าน
อืมผมเจอขวานแล้ว
เจ้าบอกมาดีกว่า
ของดีมีค่า
ว่าเป็นใคร ที่สั่งให้เจ้ามาก่อกวน
ยังไม่เจอ อาร์ อาร์ สามสี่แล้ว
นี่คือจดหมายที่เกิงหยูส่งมาจากเทียนจิน วันที่เจ้าออกมาที่นี่
เอิ่มอาร์อาร์สามสี่ผมไม่รู้นะ
ข้าก็รู้สึกผิดปกติมา
กดรีเซ็ต
ก็เลยให้เกิงหยูไปเอายาที่เทียนจิน
เกมครับ
แต่ความจริงเพื่อไปสืบเรื่องของเจ้าแล้วสุดท้ายก็รู้ว่าเจ้าเคยติดต่อกับฟางจือจิ้ง
ผมยังไม่เจออาร์ สามสี่เลยเนี่ย หาตั้งนานแล้ว เอ้า
ข้าเปล่านะ
ทำไมผมตายแล้วผมยังไม่ฟื้นคืนชีพ
พอได้แล้ว พูดมันคำเดียวเจ้าจะยอมสละลูกชายตัวเองเพื่อปกป้องคนแซ่หยางใช่ไหม
อ้าว อ้าว
ข้าจะให้โอกาสเจ้าพูด
เรามาเกิดถึงตรงนี้อีกแล้ว อะไร ของเติม
ข้าไม่รู้ว่าท่านต้องการอะไร
ปรีด
อ่ะ เจ้าไปขอรับคำสั่งสอนจากพี่ใหญ่ของเจ้าสิข้าเหรอเดี๋ยวพี่ใหญ่ก็รักข้าตายแล้วข้าไม่เอาอ่ะ
เดินไปเดินมายังไม่เจอ หายเลย
ข้าสั่งให้เจ้าไปเจ้าก็ต้องไป
นี่มีอาร์
ไปสิ
สามสี่ ต่อย ต่อยแม่งต่อยแม่งต่อยแม่ง มัน ไอ อาร์ สามสี่ ผมเข้ามาผมตายนี่